สวัสดีครับผม JOETHz คลิปนี้เราอยู่กับเกม GTA Liberty City Story นั่นเองครับนี่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ครับเดี๋ยวเกริ่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะเป็น Liberty City เมืองแห่งเสรีภาพนะครับสิ่งที่สามารถกล่าวได้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมที่กำลังก่อตัวขึ้นทุกวันแม้แต่ผู้คนในเมืองก็หันมาทำเลวกันหมดความรุนแรงในเมืองกำลังเพิ่มขึ้นและสิ่งเลวร้ายที่สุดในเมืองนี้ก็คือสะพานต่างๆของเมืองยังสร้างไม่เสร็จอ้าวซะงั้นเชียว Liberty City Story ภาคนี้เกิดขึ้น 7 ปีก่อนเหตุการณ์ในภาค 3 นี่ก็คือเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่คอสปีดจะมาอยู่ที่เมืองนี้และตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับก็คือแก๊งใหญ่ในเมือง Liberty City อย่างเช่นชาวอิตาลีกำลังเผชิญหน้ากับการแข่งขันอย่างมากเพราะว่าในเมืองมีแก๊งหลายๆแก๊งผุดขึ้นมานะครับนี่และถึงเวลาแล้วที่จะทำให้แก๊งนี้กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งแต่ใครล่ะจะสามารถที่จะทำให้แก๊งนี้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแน่นอนว่าต้องเป็นพระเอกของเราโทนี่นั่นเองครับป่ะเดี๋ยวเราไปเล่น gameplay กัน เนื้อเรื่องเริ่มขึ้นที่แยกไฟแดงนะครับสำหรับภาคนี้เป็นภาคเสริมของภาค 3 อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย ก็มีรถทัวร์นครชัยแอร์มาส่งพระเอกนะครับ นี่เลยติดฟิล์มดำมากมองไม่เห็นคนขับเลยนี่พระเอกเดินลงมาครับขาสั่นยิกๆเลยนะครับแสดงว่ารถทัวร์เปิดแอร์เย็นไป <laughs> ว่าไปนั่นครับ หลังจากนั้นพระเอกก็เดินข้ามถนนไป โดยเมืองไม่มีรถสักคันเลยนะแกก็มาโทรศัพท์หาใครบางคนนะครับโอเคได้เดี๋ยวเจอกันนะ แล้วก็หยอดเหรียญไปแป๊บเดียวนะ กดปุ่มแป๊บเดียวแล้วก็พูด 2-3 คำนะแล้วก็วางสายไปเลยนะครับแล้วแกก็ โบกแท็กซี่นี่แท็กซี่จอดด้วยแต่แท็กซี่เหมือนไม่มีคนขับหรือเปล่ามองไม่ออกเหมือนกันนะ นี่ไง มีคนขับปะนั่นเฮ้ยแท็กซี่ผีว่ะไม่มีคนขับ และเหตุผลที่พระเอกมาที่เมือง Liberty City เพราะว่ามาพบลีโอเน่และแกก็จะมาทำงานให้ตาลุงหนวดลีโอเน่นี้แหละนะครับนี่ตัวร้ายในหลายๆภาคเลยก็ว่าได้นะครับนี่และแกก็ แนะนำลูกน้องให้ด้วยนะครับไอ้คนนี้แหละมันจะดูแลแกมันชื่อ Vincenzo ลูกน้องของฉันเอง แต่พระเอกนะครับแกมาเพื่อทำงานนะครับก็เลยเฮ้ยผมพร้อมทำงานแล้วนะครับเนี่ยแล้วจะให้ไอ้คนนี้มาแนะนำผมทำไมคล้ายๆกับพระเอกก็หยิ่งยโสเหมือนกันนะครับว่าตัวเองนี่ก็เก่งแล้วนะจะให้คนมาดูแลทำไมอะไรงี้นะอยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ย ส่วนลีโอเน่ก็อธิบายนะครับเฮ้ยใจเย็นๆก่อนแกเพิ่งมาแกต้องพักก่อนสิไอ้หนุ่มและไอ้ Vincenzo นี่มันจะคอยดูแลแกทุกอย่างเข้าใจไหมโอเคครับบอสนี่โอเคได้ งั้นไอ้วินเซนโซนี่ก็จะพาแกไปเองฝากด้วยนะวินเซนโซนี่แหละ
Of course, boss.
และมันก็จะพาเราไปที่รถ
Anything you say. Tell you what,
นั่นเองโอเคเดี๋ยวฉันจะพาแกไปที่รถ
we can go there now.
นี่ แล้วก็งึกหัวใส่กันนะครับ นี่ฉากนี้เป็นฉากตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ฉากรูปเข่า รูปหนวดหรือเปล่า
Got you a nice little place to stay, Tony.
<laughs> พอ มาถึงตรงนี้แล้วไอ้วินเซนโซมันก็จะ เรียกเราขึ้นรถ
And it's got you written all over it.
นะมันก็จะบอกเรา นะครับว่าเฮ้ยตามมา
We'll head there first.
ฉันเตรียมที่พักให้กับแกไว้แล้ว
You're all heart.
แล้วเราก็ขึ้นรถแล้วก็บิดไปเลยนะ ขับรถออกไปแล้วนะครับ นี่หลายคนน่าจะจำได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นคฤหาสน์สุดโคตรหรูนะครับ ของลีโอนี่นะครับนี่วิวโคตรดีเนาะ และก็แกมีเมียสวยด้วย <laughs> นี่ครับ ขับรถไปยังจุดหมายเลยพอเรามาถึงแล้วครับ เราก็ขับรถมาจอดตรงนี้แหละเนาะนี่หลายคนน่าจะจำได้นะครับ
This is it, Tony.
ซอยนี้เหมือนเรา
Home sweet home.
เคยมาสักภารกิจหนึ่งมั่ง
Beautiful, ain't she? This shithole is supposed to be my home?
นะครับ พอเรา มาถึง แล้วนะครับไอ้วินเซนโซมันก็จะรออยู่ในรถนะครับ
Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo.
แล้วมันก็บอกให้เราเข้าไปใน บ้านเพื่อนไป
Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes.
เปลี่ยนชุดให้มัน ดูหล่อเหลาเอาการกว่านี้ หน่อย
I don't got all day, so move.
แล้วก็ออกไปนะ ก็คือตอนนี้เราใส่ชุดเฮยๆอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็เข้าไปด้านในเลย แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราจะได้อยู่ตอนเริ่มเรื่องนั่นเองครับ นี่ก็จะมีจุด save ครับเป็นแผ่นซีดี แผ่นซีดีแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชุดนั่นเองที่เจ้าวินเซนโซบอกให้เราเปลี่ยนเนาะนี่เลย แล้วก็วิ่งเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยนะพอเราเข้าไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ใส่ชุดดำแล้วก็กลับออกไปแล้วก็พาไอ้วินเซนโซกลับไป ที่กบดานของมันนะครับ
Now take me to my place.
นี่โอเคได้วินเซนโซเดี๋ยวจะไปส่งแกที่ท่าเรือแหลมกระบังอะไรเงี้ยว่าไปนั่น
Hey,
เฮ้โทนี่อพาร์ตเมนต์ที่แกอยู่นะต้องจ่ายตังค์ด้วย
apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here.
นะ แกต้องจำไว้นะว่าคนที่จ่ายบิลนี้ก็
Me, Daddy Vincenzo over here.
คือฉันนี่แหละ
So from now on, you work for me.
พ่อของแกวินเซน โซ
So I better see you back here real soon.
<laughs> แล้วเจอกันและแกต้องทำงานให้ฉันด้วยนะโอ้โห ได้ทีเอาใหญ่เลยครับไอ้วินเซนโซเนี่ยไม่น่ารอดนะมึงและต่อไปครับเราก็เข้าไปทำงานกับเจ้าวินเซนโซด้านในนะครับ มันก็จะให้งานเราเนาะนี่เลยมันนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับก็เท่เลย เฮ้ย
We got a deal working our North Chinatown patch.
โท นี่ แกรู้ ไหมว่าฉันมี ตัวแทนจำหน่าย
The lazy bastard ain't brought any cash in days.
อยู่ทางเหนือของ ไชน่าทาวน์ด้วยนะ แต่ ว่าวันนี้มันขี้
Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work.
เกียจนะ ขี้เกียจจุงเบย
Acting like a bitch.
ฉันอยากจะให้แกน่ะ
He kind of reminds me of you.
ไปจัดการมัน หน่อยนะก็คือไปหามันไอ้ลูก
What are you trying to say?
หมานั่นมันไม่ทำงานเลยวัน
I ain't trying to say nothing.
นี้อยากจะให้แกน่ะไปกระตุ้น
I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money.
มันหน่อยนะเพราะว่า ถ้ามีงานก็ต้องมีเงินนะเพื่อนไอ้พวกนั้นให้ตายเหอะมันไม่ทำงานเลยเพื่อนเราก็ ไปหาลูกน้องของมันนะครับเนื่องจากลูกน้องของมันไม่ทำงานนะพูดง่ายๆเราก็แค่ขับรถไปหาลูกน้องมันแหละนะแค่นั้นเลยนะครับนี่โอ้อุปสรรคเยอะมากนะครับกว่าจะมาถึงเนี่ย <laughs> นี่ครับไอ้ลูกน้องของมันก็จะอยู่ที่สวนสาธารณะเล็กๆตรงนี้แหละนะใกล้ๆเลย เฮ้ยเพื่อน ทำไมแกไม่ทำงานเนี่ย
So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your back.
คุณ วินเซนโซนี่บอกว่า แกนี่งี่เง่าเกินไปเนี่ยเฮ้ยเพื่อน ทำไมพูดแบบ
Hey, man,
นั้นเนี่ยปากเสียจุงเบยฉัน
I'm no chicken shit.
ป่วยนะเพื่อนเอ้ย
I've been ill so <clears throat>
นี่ไงไอแคกๆ อยู่นะ
I go back to work tomorrow, or
ก็ ฉันจะทำงานพรุ่งนี้ได้ไหม
maybe the day after.
มะรืนก็ได้
Oh, I think you're gonna work today,
เฮ้ยไม่ได้คุณวินเซนโซ
like it or not.
บอกว่าวันนี้วินเซนโซนะไม่ใช่วินเซนโซป่ะทีนี้เราก็ไปกับมันนะครับเพื่อที่จะไปหา dealer เพื่อที่ จะทำงาน
Oh, man,
นั่นเองเนาะไอ้นี่มันป่วยนะแต่
I don't feel too good.
ว่า
I think I might have a fever or something.
เรามา ขู่มันนะเพื่อที่จะไปทำงานวันนี้เลยเพื่อนผัดวันประกันพรุ่งไม่เดและเราก็พามันไปนะก็ขับรถพามันไปง่ายๆเลยนะครับภารกิจนี้ง่ายจัดเลยก็ว่าได้ <laughs> และในระหว่างทางนะครับมันก็บอก
Listen, man, I told you that already.
ด้วยนะครับว่าฟังนะ
Chinatowns don't go for the Leones now.
เพื่อน
The Sindacos are moving in.
ฝั่งคนในไชน่าทาวน์เนี่ยไม่ค่อยปลื้ม
If I go back there, I'm a dead man.
พวกลีโอเน่ เท่าไหร่นะและพวกซินดาโก้นะมัน
Sure, sure.
กำลัง
I'm telling you, man, the Sindacos are dealing.
กลับมาแล้วเนี่ยก็คือมันกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะพวกมันมาแน่ๆเลยนี่ก็คือมันเป็นแก๊งใหญ่อีกแก๊งหนึ่งนะครับที่กำลังจะมีอิทธิพลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะที่จะกลับมามีอิทธิพลเนาะ และเราก็แค่มาส่งมันนะและมันก็ไปขายอะไรสักอย่างให้กับอีกคนหนึ่งและภารกิจก็ผ่านแบบชิวๆเลยนะครับนี่ได้รับ100เหรียญ 3,000 กว่าบาทเลยนะครับเนี่ยขับรถมาส่งแป๊บเดียวแหมดีกว่าขับแท็กซี่เยอะว่าเป็นนั่นมาต่อกันอีกหนึ่งภารกิจครับเป็นภารกิจที่เราต้องมาหาเจ้าวินเซนโซอีกแล้วนี่รถมันแรงไปนะครับช่วยไม่ได้นะ <laughs> นี่ครับมาหาเจ้าวินเซนโซพอเราเดินเข้าไปด้านในแล้วนะครับเอ้าวินเซนโซแกหายไปไหนเนี่ยมันก็เรียกเรานะเฮ้ยวินดี้แกใช่ไหม
Crying out loud, Tony! Don't I get any peace?
แก รู้ไหมว่าฉัน
I'm already all dolled up.
เครียดมากเลยตอนนี้นะฉันอยากจะให้แกน่ะทำความ
Last thing I need is you on my case. <sighs>
สุขให้กับฉัน
But you're still here.
แต่ไม่ใช่อย่างอื่นนะก็คือแก
You know, I'm still not seeing any money coming in from that dealer.
น่ะ ต้องไปจัดการพวก
You know why?
ที่ใช้หน้าทาวน่ะมันไม่จ่ายตัง กูเลยเพื่อน
Enlighten me.
ตอนนี้น่ะ
'Cause he's dead, idiot.
ไอ้เสื้อน้ำเงินน่ะ
Some chump whacked him. The Sindacos have started dealing.
<laughs> ไอ้ คนนั้นมันก็ไม่จ่ายตังค์ฉันด้วยมันไม่ส่ง
And the Leone turf, too.
สวยนะเพื่อนเอ้ยงาน
You gonna accept that, Tony?
เข้า แล้วและลีโอเนี่ยต้องจัดการฉันแน่
I want you to get over to Chinatown. All right, boss.
แกต้องไปจัดการ พวกไชน่าทาวน์ให้มันรู้ซะบ้างนะว่าใคร
I'm on it. God, why isn't there any goddamn paper in here?
คือ คนที่ ต้องจ่ายตังค์นี่สรุปง่ายๆเลยก็คือไอ้คนที่เราเพิ่งไปทำงานมาด้วยเมื่อกี้น่ะไอ้เสื้อน้ำเงินน่ะที่มันไอแคกๆน่ะไอ้คนนั้นน่ะมันทำงานอยู่นะแต่ว่ามันไม่จ่ายตังค์นะครับนี่ก็คือมันไม่ส่งเงินมาให้วินเซนโซนะครับวินเซนโซก็ไม่มีเงินนะและเงินที่ได้มาน่ะวินเซนโซมันก็ต้องไปส่งลีโอนี่อีกทีหนึ่งนะครับและลีโอนี่น่ะมันก็จะจัดการเจ้าวินเซนโซเนื่องจากวินเซนโซไม่มีตังจ่ายมันนั่นเองครับแหมมันเป็นลูกโซ่เลยทีเดียวเชียวนะครับและทีนี้ไอ้วินเซนโซมันก็เลยสั่งให้เราไปจัดการนะครับหรือว่าไปสั่งสอนพวกที่ไชน่าทาวน์นะครับที่มันไม่ยอมจ่ายตังค์นั่นเอง นี่ไงแล้ว ก็
Stay off Leone turf, asshole.
ได้ เจอกับพวกขาใหญ่นะครับนี่เลย <laughs> พวกขาใหญ่พวกนี้ใช่ไหมที่ไปจ่ายตังค์คุณวินเซนโซเนี่ยเราก็ตุ๋ยมานะครับในภารกิจนี้ครับง่ายจัดเลยนะก็แค่จัดการพวกที่มันไม่ยอมจ่ายตังค์เนาะไม่ยอมส่งสวยใช่ไหมเพื่อนนี่จัดการไป ไอ้พวกนี้เหมือนเป็นขาใหญ่ที่ไม่ส่งเงินอีกทีหนึ่งนะนี่เลยเป็นพวกของซินดาโก้เองครับนี่ก็คือมันต่อจากภารกิจก่อนนะมันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเฮ้ยซ่อนเงื่อนหน่อยนะครับนี่ก็คือ <laughs> ไอ้พวกซินดาโก้นะตอนนี้มันกำลังจะมีอิทธิพลแทนพวกของลีโอนี่แล้วนะครับนี่ก็คือเนื้อเรื่องนะก็คือลีโอนี่ตอนนี้แก๊งใหญ่กำลังตกต่ำเนาะสำหรับแก๊งลีโอนี่นะครับและตอนนี้ในเมืองก็มีแก๊งอะไรก็ไม่รู้แหละเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือแก๊งซินดาโก้นี่เองนะและมันก็มาเก็บสวยกับแก๊งนี้นะก็คือถิ่นนี้น่าจะเป็นถิ่นของพวกลีโอนี่มาก่อนเนาะทีนี้ไอ้พวกซินดาโก้มันก็เลยอยากจะมายึดถิ่นแทนนั่นเองครับนี่ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าไอ้คนที่เราเพิ่งไปทำภารกิจกับมันภารกิจก่อนนะมันเอาเงินมาส่งพวกซินดาโก้แทนเนาะเราก็ต้องมาจัดการพวกซินดาโก้ให้สิ้นซากไปนั่นเองครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าใครคือของจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคือคนกอบกู้ลีโอเน่นะครับสำหรับพี่โทนี่สำหรับภารกิจต่อไปไปหาวินเซนโซที่พอร์ตแลนด์อะไรวะเนี่ย <laughs> ที่ท่าเรือแอตแลนติกในพอร์ตแลนด์นะครับนี่ภาคนี้บอกเลยว่าบังคับรถยากจัดกันเลยทีเดียวเชียวภารกิจนี้ชื่อยาสูบครับชื่ออะไรวะเนี่ย
Hey, remember JDO2?
มาที่โกดังครับเจอวินเซนโซครับวินเซนโซ
Difficult to forget. Yeah, he's currently running a Sindacco-controlled titty bar.
ถามเรานะครับเฮ้ยมึงรู้จัก โจเซฟแดเนียลโอ
I mean, gentleman's club.
ทูอัปเปล่านะชื่อยาว
The interesting thing is, he wants to be a Leone now.
จัดนะกูเรียกสั้นๆว่า JD แล้วกันนะไอ้ JD เนี่ยมันอยากจะย้าย
Fuck him. He made his choice.
จากตระกูลซินดาโก้มาอยู่ที่ตระกูลพวกเราก็
Hello, brain cell. Jeez, Tony,
คือตระกูลเลียว
Sal said you was dumb muscle,
เนี่ยสุดหล่อของ พวกเรานะเห็น
but I didn't think anyone was that dumb.
คนหล่อเยอะละมังนะ แต่โทนี่ดูเหมือน
We can use JD to get the drop on Sindacco's plans.
ว่าจะมีปัญหากับ JD อยู่นะครับนี่ก็ ช่างหัวมันสิวะ
He's gonna be up on the inside.
แต่วินเซนโซบอกว่าเฮ้ยใจเย็นหน่อยสิ
There's just one thing.
เพื่อน
He's being sat on by some Sindacco ape.
ฉันอยากจะให้มันน่ะเป็นสายให้กับ
I want you to remove this little obstacle and get JD on our side.
เรานะเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ออก มาจากแก๊งใช่ ไหม แล้วก็
Capiche?
อยากจะให้โทนี่ลดวีโก้ลงให้ไม่ใช่นะครับลดอีโก้ลงหน่อยนะเพราะว่าเราจะได้ทำงานกับมันแล้วแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันมาอยู่ข้างเราซะไปซื้อปืนมาด้วยนี่ไงแล้วก็จะให้เรามาซื้อปืนนะครับเป็นภารกิจสอนซื้อปืนครับพูดง่ายๆนะครับซื้อไปกระบอกเดียวพอนะครับทุกคนเพราะว่าเงินไม่เยอะนะแล้วก็ลูกกระสุนไปหาเอาข้างหน้านะครับแล้วก็มีเกร็ดความรู้ครับสำหรับไอ้ JD นี่มันคือเจ้าของคลับเปลื้องผ้านั่นเองครับในเมืองเนาะแถวแถวร้านเปลี่ยนสีรถนั่นแหละทุกคนก็คือเป็นคนดูแลที่นั่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้มันอยากจะย้ายจากที่นั่นมาอยู่ที่แก๊งลีโอเน่สุดเท่ของพวกเราเองครับนี่เลยแล้วเราก็เดินทางไปที่ไซต์ก่อสร้างฮับเปอร์ไฮนะครับตรงนี้นะก็จะมีพวกครอบครัวของซินดาโก้มันดูแลกันอยู่นะครับนี่แล้วก็ไปจัดการเลยนะครับเหมือนไอ้ JD มันส่งสายมาเนาะแล้วก็บอกเรานะครับว่ามีไอ้สมาชิกระดับสูงเนี่ยมันอยู่ที่นี่จัดการพวกมัน ไอ้พวกแก๊งของมันก็จะได้อ่อนแอลงนี่แล้วก็เข้าไปจัดการข้างในเนาะ ก็จะมีทั้งเหล่ากีกีครับกับพวกระดับสูงอยู่ด้านในนี่เองครับนี่แล้วก็ไอ้ตัวระดับสูงนะครับมันก็อยู่ใกล้รถนั่นแหละนะครับเอามีคนเดียวเองเหรอวันนี้อะไรกันเนี่ยโธ่และเราต้องเก็บคนสุดท้ายให้ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็จะให้เล่นอีกรอบ <laughs> อะไรวะเนี่ยอะเราจัดการเสร็จครับก็ได้มือถือมาครับแล้วเราก็เก็บมือถือไว้เพื่อที่จะเป็นหลักประกันนะว่าเราทำสำเร็จแล้วในงานนี้เนาะเป็นเหมือนหลักฐานนั่นแหละนะและในสายครับก็จะโทรมาทันทีเลยนะครับก็คือเจ้า JD ครับ JD ก็บอกว่ากูเห็นทุกอย่างกูไม่ใช่อับดุลนะแต่กูถ่ายวิดีโอเก็บไว้มึงนี่มันสุดยอดจริงๆอยากจะร่วมงานกับมึงแล้วจนตัวสั่นกันเลยทีเดียวเชียวสุดโทนี่บอกว่าเฮ้ยมึงติดหนี้กูอยู่นะแสดงว่าเป็นเรื่องนี้นะครับไม่รู้ว่าไปรู้จักกันตอนไหนนะสองคนนี้เนี่ย และไอ้ JD นะมันบอกว่าเฮ้ยงั้นมึงก็เอารถของไอ้พวกซินดาโก้ไปเปลี่ยนสีสิวะก็เอาคันนี้ไปนะเป็นค่ามัดจำไว้ก่อนละกันนะแล้วก็ได้เอารถคันนี้ไปเปลี่ยนสีใหม่ครับแม่เปลี่ยนสีใหม่จำไม่ได้ครับเกมเนี้ยแล้วก็เอารถคันนี้ไปแทนค่ามัดจำที่มันติดอะไรเราสักอย่างในอดีตนั่นเองครับนี่ภารกิจก็จะเสร็จสิ้นครับ นี่เลยครับขับของไอ้ JD ที่มันดูแลอยู่ให้มันจะออกมาทำไมเนี่ยถ้าเป็นกูนี่อยู่ตลอดชีวิต <laughs> ไปลุยกันต่อครับก็มาหาวินเซนโซอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่รถแรงจัดเลยทีเดียวเชียวครับสำหรับภารกิจนี้ครับวินเซนโซงานเข้าแล้วนะครับเนื่องจากวินเซนโซมีแต่ลูกน้องห่วยๆนะครับมันก็บอกว่ามีเด็กของพวกเรานะในแก๊งเราทำเสียงานอีกแล้วนะพวกมันนะไม่สามารถหนีจากพวกตำรวจโง่ได้นะก็โง่ทั้งสองคนนะทั้งโจรทั้งตำรวจเนี่ยตำรวจก็จับพวกมันไม่ได้ไอ้พวกมันก็หนีออกจากตำรวจไม่ได้นะและวินเซนโซก็ยังถามเรานะครับทำไมรอบๆตัวกูเนี่ยมีแต่พวกโง่ๆวะเนี่ยควายทั้งนั้นเลยนี่โทนี่บอกว่าก็ไม่รู้สิมึงไม่รู้เหรอเนี่ยว่าควายเนี่ยมันชอบตามจ่าฝูงอย่างมึงน่ะสินี่ตลกตายเลยโทนี่โอ้มึงด่ากูเนี่ยถ้างั้นมึงไปพาพวกไม่มีสมองนั่นกลับมาซะและเราก็หงายดูรองเท้านะครับว่าไปเหยียบขี้ควายมาเปล่านะครับในห้องไอ้วินเซนโซเมื่อกี้โธ่ไอ้หัวหน้าควายแล้วก็ มารับลูกน้องของวินเซนโซนะครับนี่พอมาถึงมันยังถามเรานะครับเฮ้ยทำยังไงดีลูกพี่นะ เอาไงดีวะเหยียบพวกมันเลยโทนี่โอ้เอาพวกมันจมตีนพวกเราเลยโอ้บอกสั่งตะโกยพวกเนี้ยแล้วก็ขับรถหนีมันนะครับแต่ตำรวจมัน up skill ขึ้นนะครับทุกคนนะมันมีเหมือนตะปูบนถนนนะทุกคนนะนี่เลยทำให้ล้อรถพังด้วยนะครับจังหวะนี้ยางแตกเลยทีเดียวเชียวนะ ในเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับเราไปเปลี่ยนสีรถทุกคนจะจำเราไม่ได้ทั้งเมืองกันเลยทีเดียวเชียวนั่นเองครับนะแค่นี้เลยเนี่ยโอ้ย พวกกูนี่ ก็ฉลาดนะเนี่ยนี่เลยแล้วก็เปลี่ยนสีรถครับแล้วก็นำพาพวกมันไป ที่ครับเอ้ยไม่ใช่นี่เลย <laughs> มาที่ ท่าเรือของวินเซนโซครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นกันเลยทีเดียวเชียวพวกมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย จบแล้วทุกคนภารกิจเนี่ย และภารกิจต่อไปเป็นภารกิจสุดท้ายของวินเซนโซแล้วนะครับก็ไปรับที่เดิมเลยนะนี่เลยเติมไอ้ลุงคนนี้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยพี่โทนี่โหดจังวะ พอเราก็ไปด้านในครับวินเซนโซก็กำลังคุยกับแม่อยู่นะครับแต่เสียงอีอ๋ออะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ข้างล่างโต๊ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้แหละครับแม่นะจากสำคัญกำลังมาแล้วโอ้ยไอหมอนี่ก็มาขัดจังหวะจริงเจียวนะเฮ้ยดีหนูลุกหน่อยเซ่อ้าว มีสาวอยู่ข้างล่างนะครับเหมือนจะขัดรองเท้าวินเซนโซอยู่ไม่น่าใช่จังหวะนี้นะโอ้ยเฮ้ย บ้าจริงเจียวคุณเนี่ยแข็งโป๊กเหมือนเดิมเลยนะเอาเดินออกไปซะงั้นเชียวแน่ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยแกวางสายกับแม่ได้ไงเนี่ยแล้วอีเจคนนั้นคือใครเนี่ยเอ้าไม่รู้กันเหรอแต่คุยงานก่อนละกันนะพอดีตอนนี้นะมีเบนซี่เนี่ยชื่อรถนะเบนซี่เนี่ยแล้วก็ข้างในรถนะมีแป้งอยู่เต็มรถเลยทีเดียวเชียวนะฉันอยากจะให้แกนะ เอามันไปส่งที่เมืองข้างๆก่อนได้ไหมก็คือย้ายรถคันนั้นไปเมืองอื่นนั่นเองครับแล้วก็เอารถคันนั้นไปส่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ถ้านายอยากจะใช้บริการสุดเทพเหมือนเมื่อกี้นะเอาเบอร์ไว้นะเดี๋ยวกูจะให้ราคามึงพิเศษเลยแต่กูขอเตือนมึงไว้ก่อนอย่าเลือกอีนั่นนะเพราะว่ามันเป็นของกูเฮ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าจริงเชียวมี ล็อกเบอร์ตองไว้ด้วยเหรอวัดเนี่ยอ่ะและทีนี้ครับทุกคนแล้วก็ขับรถไปหาเบนซี่จังนะครับนี่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับสีแดงสวยจัดกันเลยทีเดียวเชียวเซ็กซี่มากนะครับรถก็ไม่เว้นเลยครับเนี่ยแต่ถ้าว่าเอ้างานเข้าแล้วกูแค่มารับรถแต่ตำรวจโผล่มาได้ไงนี่มันจัดฉากเอาเปล่าวะเนี่ยแต่เราก็ใช้ทักษะหนีออกมาได้นะครับอะไรวะเนี่ยและทีนี้ครับไอ้พวกตำรวจก็ไล่ล่าเรามากเลยนะครับเพราะว่าเราก็ติด3ดาวเลยทีเดียวเชียวเนาะแต่เราก็มีที่พึ่งสุดท้ายครับทุกคนนะก็คือร้านพ่นสีรถนะโหลูกพี่นี่ใช้มุกเดิมแล้วเนี่ยกี่รอบแล้ววะเนี่ยอันนี้พึ่งภารกิจแรกๆนั่นเนี่ยอ่ะ และนี่ครับแล้วก็หนีออกจากตำรวจออกมาได้ครับรอดตายแล้วกูนะและจังหวะนี้เราก็โทรไปด่าวินเซนโซเลยนะครับว่าเฮ้ยวินเซนโซมึงจะให้กูถูกตำรวจจับแล้ววันเนี่ยกูจะโดนขังลืมนะเพื่อนนะและทั้งสองคนก็ด่ากันนะครับนี่เราก็ด่าวินเซนโซนะครับว่ามึงจะให้กูถูกตำรวจจับได้ไงวะเนี่ยวินเซนโซบอกว่าเรานั้นเนรคุณนะครับเพราะว่ามันหางานแล้วก็หาที่พักให้เราด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นการทะเลาะกันนะครับแล้วเราก็ จะไปแก้แค้นมันด้วยนะครับ แต่ก็เก็บแค้นไว้ก่อนเนาะและเราก็เอารถของไอ้ Vincenzo ที่ได้มาครับ แล้วก็มีแป้งอยู่เต็มลำเลยทีเดียวเชียวครับ ไม่ใช่เรือเนาะก็เอามาทำลายครับที่โรงเก็บขยะในฮาร์วาร์ดนะครับ นี่เลย มึงจะให้กูถูกตำรวจจับใช่ไหมนี่ จัดให้แล้วกันนะ โอ้โห ทั้งแป้งทั้งรถไปกันเลยทีเดียวเชียวครับ ภารกิจนี้เนาะและนี่ก็จะเป็นสาเหตุที่เราเลิกทำงานกับ Vincenzo นั่นเองครับ